คลิปนี้จะพาทุกคนไปดูช็อตเต่ากัดนิ้ว ไปจับคาปิบาร่าครั้งแรก และเต่าหัวสีแดงแปร๊ดที่มีไม่กี่ตัวในประเทศไทย วันนี้ชาแวะมาเป็นหนุ่มเชียงใหม่หนึ่งวัน มาเที่ยวโกดัง Reptile Playground ที่นี่เขาเป็นตัวแทนประเทศไทยที่เดียวนะที่นำเข้าอาหารสัตว์ Mazuri จาก ยู เอส เอ เดินเข้ามาถุงแรกคือตกใจเลย เฮ้ยมีอาหารยีราฟด้วยว่ะ เอาจริงๆเขาก็มีตั้งแต่อาหารมดไปจนถึงอาหารปลาวาฬเลยไม่ได้เวอร์ แล้วโกดังเก็บอาหารคือเย็นกว่าห้องนอนผมนี่เขาเปิดแอร์คุมอุณหภูมิเพื่อคุณภาพของอาหารเลยนะ และที่นี่เขาก็จะมีน้องเต่าไว้รับแขกนิดๆหน่อยๆ อย่างเจ้าสองตัวเนี้ยชื่อว่าเต่า Narrow Bridge หน้าตาน่ารักรับแขกเก่งไม่ไหว แต่ถ้าใครที่ชอบเลี้ยงเต่าแบบจับเล่นได้นะไม่แนะนำเพราะแบบน้องเหวี่ยงเก่งมาก จับพลาดเมื่อไหร่คือเนื้อหลุดได้ อันนี้คือจับดีแล้วนะแต่พลาดไปหน่อยเขามีหน่วยจู่โจมใต้น้ำด้วยด้วย <laughs> คือถ้าอยากเลี้ยงเต่ามัสแต่ไม่ดุและตะกตะกามเท่าเจ้าสองตัวเมื่อกี้นะแนะนำนี่เลย พวกเต่า loggerhead leatherback common musk อะไรพวกนี้นะเขาจะน่ารักกว่า นี่ Mazuri เขาให้เสื้อมาใส่ด้วยสีม่วงแล้วก็มีโลโก้ Mazuri เท่มากเลย คือที่โกดัง Reptile Playground เนี่ยนอกจากจะเก็บอาหาร Mazuri แล้วนะเขาจะมีอุปกรณ์เลี้ยงสัตว์เจ๋งๆของ Exoterra เก็บไว้อีกเพียบ นี่อันนี้ว้าวมากต้นไม้น้ำหยดสำหรับพวกกิ้งก่าที่ชอบเลียนน้ำตามใบไม้อะนะเรียกได้ว่ามีทุกอุปกรณ์สำหรับสัตว์เลี้ยง exotic ทุกชนิดเลย มีตั้งแต่ prop ตู้ของตกแต่ง ไปจนถึงหลอดไฟ ยู วี สำหรับสัตว์เลี้ยง exotic แบบมาตรฐานที่คนเลี้ยงสัตว์ทั่วโลกแนะนำเลยอุ้ยนี่มันตัวอะไรกลมๆเนี่ย <laughs> คาปิบาร่าอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมจะได้สัมผัสตัวน้องคาปิบาร่าเขาทุกคนอยากรู้ป่าวว่า texture มันเป็นยังไง คือขนน้องเขาจะสากๆหน่อยนะแบบไม่ได้นุ่มเหมือนหมาเหมือนแมวอ่ะเหมือนกาบมะพร้าวเอางี้ดีกว่าประมาณนั้นเลย แต่แบบน้องน่ารักมากนะ ตัวกลมๆเหมือนกีวีเดินได้เขาบอกว่าน้องชอบให้เกาตั้งแต่ส่วนคอไปจนถึงช่วงขา แล้วจะสังเกตได้ไงว่าน้องฟินเขาบอกว่าถ้าขนน้องฟูขึ้นอ่ะอ่ะคือฟิน ไปดูเต่ากันต่อดีกว่า อันนี้เป็นเต่า red foot นะกรงนี้แต่จะเป็นพวก red foot ที่แบบ elite หน่อยๆนะติด glam ถึงเขาจะเป็นเต่าเกรดประกวดนะ แต่ก็ยังคงทำตัวมอมแมมเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจับอาบน้ำหน่อยเถอะ <laughs> โชว์ความสวยงามให้ชาวบ้านเขาได้เห็นบ้าง โอ้โห ตัวนี้ลายสวยมากเลย ปกติเต่า red foot เนี่ยเขาจะแดงที่หัวเป็นแค่จุดๆนะ แต่ตัวนี้คือแบบไปโกรธใครมาลูก แดงตั้งแต่หัวยันขา แดงได้ขนาดนี้นะบอกเลยว่ามีแค่ไม่กี่ตัวในประเทศไทย เพราะฉะนั้นรีบยองให้ไวโอ้ <laughs> นอกจากความแดงที่บ่งบอกถึงความพรีเมียมแล้วนะลวดลายกระดองที่มีสีขาวเยอะๆเนี่ยก็ยังดูแพงอีกด้วย อย่างเจ้าตัวเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ากี่หลักลองพิมพ์บอกมาหน่อย วันนี้คือสนุกมากเลยต้องขอบคุณ Mazuri มากที่พามาทัวร์โกดัง นี่คือแบรนด์อาหารสัตว์ที่สวนสัตว์และสัตวแพทย์ทั่วโลกแนะนำให้ใช้ อาหารทุกตัวไม่มีสารกันบูดและผ่านการวิจัยจากพฤติกรรมการและโภชนาการของสัตว์ชนิดนั้นๆมาแล้ว เพื่อนๆลองเดาซิว่า Mazuri เนี่ยเขาไม่มีอาหารสำหรับสัตว์ชนิดไหนบ้าง เออเอาสิ ขอยากๆหน่อยนะ อยากท้าทายอำนาจมืด <laughs> เต่าซ่ามหาปลัยสกรูด